สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมปิดนะคะ แขนสามส่วนค่ะ ตัวที่แม่ค้าใส่เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะเนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศส ตัวเสื้อจะมีฟุ้งฟิ้งในผ้าแบบนี้นะคะ แขนก็จะเป็นแขนยกแบบนี้ค่ะ เป็นแขนสามส่วนแล้วก็แขนยกแบบนี้นะคะ ตัวนี้แม่ค้าเรียกว่าคอเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศสคอกลมปิดนะคะ คอกลมปิดก็คือคอกลมจะสูงกว่าธรรมดานิดนึง ธรรมดาจะเป็นคอกลมแล้วก็คอกลมปิดนะคะ คอกลมปิดก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วนะคะตัดดอกทีละดอกทีละดอกแบบนี้ค่ะ ทีละช่อทีละช่อทีละดอกแบบนี้นะคะ เอามาต่อตรงคออีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเราใส่ก็คอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากจะใส่ใส่คอแบบนี้บางท่านบอกว่าไม่ไม่ไม่มั่นใจ ฉันใส่แบบนี้แล้วฉันจะไม่มั่นใจฉันเหมือนคอแน่นคอติด หรือว่าคอแบบเหมือนเหมือนติดคออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราแม่ค่ะเราเองอ่ะคือเราเป็นคนขายเราทราบดีนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องรู้สึกแบบนั้นตัวเองก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่พอเวลาเราใส่เราหาเสื้อคอแบบเนี้ยค่ะ คือเวลาเราใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะใส่แล้วดูสวยดูหรูแล้วก็ดูแพง ดูเราแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราใส่ของแพงเหมือนเราแพงอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แล้วดูแพง ใส่แล้วดูหรู ใส่แล้วดูสวยนะคะ คือมันต้องดูที่การตัดเย็บของช่างแต่ละช่างของช่างแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ละช่างตัดไม่เหมือนกัน ซึ่งอาจจะเป็นแบรนด์เดียวกัน หรืออะไรเดียวกัน แต่ว่าช่างแต่ละช่างนะคะตัดไม่เหมือนกันนะคะ บางอย่างก็ตัดสวย บางอย่างก็ตัดไม่สวย แต่ที่เราอะคือตัวเราเองอะคือเราเป็นแม่ค้าขายของหน้าร้านอยู่แล้วปกตินะคะ แล้วเราจะหาสินค้าที่จะสวยแบบไหนล่ะ แล้วจะใส่แบบไหนล่ะ ลูกค้าจะใส่สวยอะไรยังไงล่ะ แม่ค้าก็คือดูแลให้ลูกค้าในส่วนนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอาชีพเป็นดูแลแม่ค้าตรงเนี้ย ลูกค้าซื้อตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ แต่นะคะ ลูกค้าก็จะเจอปัญหาคือซื้อแล้วใส่ไม่ได้ซื้อแล้วใส่ไม่ได้ทำไมฉันใส่ไม่ได้ฉันก็ซื้อเสื้อเหมือนที่ร้านเธอขาย แต่ทำไมฉันใส่ไม่ได้ เพราะว่านะคะ เพราะว่าเสื้อที่คุณพี่ซื้อไม่ผ่านการคัดกรองจากตัวแม่ค้าเองนะคะ อย่างตัวแม่ค้าเองเราขายของหน้าร้าน เราคัดกรองแล้วนะคะ ว่าอันนี้สวยใส่แล้วหรูใส่แล้วดูแพง ก็เลยเอามาขายให้ลูกค้าเป็นส่วนต่างที่แม่ค้าต้องได้ในส่วนนั้นนะคะ แต่ ส่วนต่างตรงนั้นลูกค้าไม่ต้องซื้อแล้วทิ้ง ลูกค้าซื้อเสื้อมาสิบตัวบางทีใส่ได้แค่สองตัว เพราะอะไร เพราะว่าเราอะ เจอปัญหาแบบนี้เราไม่รู้นะคะ แต่ตัวเป็นตัวเราเองอะคือเราเป็นแม่ค้าเรารู้ว่าปัญหาลูกค้าที่เจอคือแบบไหนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ คือเสื้อเสื้อของทรงจะสวยและใส่ก็จะสวยลูกค้าสังเกตว่าแต่ละคลิปเราใส่สวยทุกตัว เพราะว่าเสื้อเราคัดแล้วคัดอีกสวยแล้วสวยอีกถึงจะเอามาขายให้ลูกค้าได้ ไม่ใช่ว่าผ่านมือผ่านมืออย่างเดียวรับ ส่วนต่างแล้วจบส่วนต่างไม่ใช่ เราซื้อมาเราถนอมจิตใจลูกค้าด้วยถนอมเงินลูกค้าด้วยว่าลูกค้าซื้อเสื้อตัวแม่ค้าเนี่ยค่ะ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทอย่างเงี้ยค่ะ มีไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก คือซื้อผ่านแม่ค้าแล้วเนี่ยค่ะ คือต้องสวยด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวที่แม่ค้าใส่นะคะ มีไซส์ สามสิบแปด จนถึงไซส์ สี่สิบหก สีที่แม่ค้าใส่คือสีส้มอิฐ ลูกค้าเดี๋ยวนี้งานแต่งงานนะคะมีธีมงานแต่งงานอะไรแต่นี้ต้องต้องใช้เป็นธีมสีธีมสีนะคะเราก็ซื้อทิ้งไปเลยเวลาจะใช้สีอะไรเราก็มีเสื้อสีแบบเนี้ยคนผิวสองสีผิวขาวผิวเข้มใส่ได้หมดเลยนะคะอย่างเสื้อสีที่เราใส่คือสีส้มอิฐนะคะคุณลูกค้าเนี่ยแล้วเราไม่ต้องกลัวแบบอุ้ยแขนใหญ่มีปัญหาเรื่องแขนหรือเปล่าไม่ต้องซื้อร้านนี้จบนะคะซื้อร้านนี้จบเสื้อ หนึ่งพันสามร้อย บาทคุณลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกผ้าถุงเลยเราจะใช้เป็นผ้าถุงป้ายก็ได้หรือเป็นผ้าถุงสำเร็จซิปหลังก็ได้นะคะถ้าเป็นผ้าถุงป้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราซื้อเป็นผ้าถุงป้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะอันนี้คือเอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะ ผ้าถุงป้ายก็เยอะนะคะผ้าถุงป้ายก็เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นผ้าถุงป้ายนะคะเราติดตะขอนะคะอย่างนี้แม่ค้าหนีบให้ดูนะคะติดตะขอแล้วจบเลยของที่ร้านก็คือเก็บเอวนะคะเก็บเอวเก็บทรงไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะคุณลูกค้านี่นะคะเสื้อ หนึ่งพันสามร้อย บาทผ้าถุงผืนละสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจัดเข้าชุดแบบนี้นะคะชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรละติดตะขอแล้วจบเลยไปได้เลยนะคะไปได้เลยคุณลูกค้าจ๋านี่ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อเสื้อนะคะหนึ่งลูกไม้ฝรั่งเศสแม่ค้าขายราคาเท่ากันหมดเลยราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะมันจะ มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์หลากหลายการตัดเย็บนะคะแต่ละเย็บไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทลูกไม้ฝรั่งเศสส่วนผ้าถุงนะคะขายผืนละสี่ร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้คือจัดเข้าชุดชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีแบบนี้เลยนะคะแล้วนะคะผ้าถุงเนี่ยเราจะมีสองแบบนะคะเป็นผ้าถุงซิปหลังสำเร็จซิปหลังนะคะ ค่ะผ้าถุงสำเร็จซิปหลังก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นผ้าไหมแพรวานะคะแล้วก็ป้ายเปิดอันนี้เรียกว่าป้ายเปิดนะคะเนี่ยค่ะป้ายเปิดนะแล้วก็ตัวตัวป้ายอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวเสื้อก็จะเป็นตัวผ้าถุงก็จะเป็นงานทอทั้งผืนเลยนะคะแล้วก็มีซิปหลังแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสั่งสั่งตัดมาเหมือนกันนะคะเวลาเวลาใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะพอดีนะคะเช่นเราเอวสามสองเอวเราสามสองใช่ไหมคะสะโพกเราเท่าไหร่ก็ได้ตามนั้นเลยลูกค้าแจ้งมานะคะเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ก็แจ้งแม่ค้ามานะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเวลาเราใส่อ่ะแม่ค้าใส่ให้ดูเลยว่าเวลาเราใส่ของสวยหรือใส่ของพอดีกับตัวเราอะค่ะมันก็จะสวยแต่ถ้าลูกค้าไปเจอแบบว่าไม่สวยไงลูกค้าก็เสียเงินฟรีซึ่งเราจะต้องมาเสียเงินล่ำไรอยู่นั่นแหละใช่ไหมคะบางทีเจอไม่สวยเราก็ไม่อยากใส่แต่ถ้าตัวไหนที่เราสวยนะคะบอกเลยว่าใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกถูกต้องไหมคะแต่ถ้าตัวไหนที่เราใส่ไม่สวย เห็นแต่ของก็ไม่อยากจะดูเลยค่ะไม่อยากจะมองเราไม่ได้เสียดายเงินเราไม่ได้ว่าไม่มองไม่อะไรคือเสียความรู้สึกใช่ไหมคะเราเสียความรู้สึกเราอยากเราอยากใส่นะแต่ว่าเราใส่ไม่สวยไงคะแต่ถ้าเราใส่สวยเนี่ย เราใส่เมื่อไหร่มันก็ไม่เบื่ออยากใส่ตลอดนะคะเนี่ยค่ะอ่ะอันนี้คือซิปหลังนะคะเดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดูอันนี้ใส่ให้ดูสดๆเลย นะคะอ่าเรียบร้อยเนี่ยค่ะ นะคะนี่ นะคะป้ายตรงนี้เราสามารถขยับนิดนึงขยับนิดนึงอันนี้แม่ค้าจะขยับยากเพราะแม่ค้ามีกางเกงอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในไง อืมคุณลูกค้าจ๋านี่นะคะนะเรียบร้อยเลยนะคะนี่ สวยแบบนี้เลยจบงานนะคะ อันนี้คือผ้าถุงซิปหลัง ถ้าผ้าถุงซิปหลังแม่ค้าขายผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ จัดเข้าชุดแบบนี้ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงก็คือ สองพันหกร้อย บาทได้ทั้งเสื้อได้ทั้งผ้าถุงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากให้แม่ค้าจัดเข้าชุดให้ อยากได้เสื้อคอกลมปิด หรืออยากได้เสื้อคอกลมธรรมดา หรือว่าเอาสีอะไร อย่างเช่น สมมติเสื้อคอกลมปิดสีส้มอิฐที่แม่ค้าใส่นะคะ หรือสีชมพูสีอะไรสีอะไรก็คือแจ้งแม่ค้าได้เลย แม่ค้าสามารถจัดให้เข้าชุดได้ทุกสีนะคะ เพราะว่าเตรียมแต่ละเตรียมแต่ละงานไม่เหมือนกัน แต่ละงานก็จัดไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากได้เสื้อสวยๆนะคะ คิดถึงเสื้อสวยๆอยากเวลาใส่แบบงานพิเศษงานสำคัญ หรือว่างานแถวบ้านเราหรืออยากจะแต่งตัวสวยๆนะคะ เชิญได้เลยนะคะ แม่ค้ายินดีต้อนรับนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ